ตัวอย่างที่ว่า พระพุทธเจ้า อุบัติเกิดขึ้นในโลกหรือพระพุทธองค์บรรลุหรือตรัสรู้ธรรมเป็นพระพุทธเจ้าณที่แห่งนี้ที่เรานั่งอยู่ที่แห่งนี้ ประวัติที่เราได้ศึกษามา เรื่องว่าพระองค์รับข้าวมัทุปายาตจากนางสุตดาแล้ว เหมือนกับว่าพูดง่ายๆเหมือนกับว่าเอาถาดทองคำนั้นไปลอยแม่น้ำนิรันทรา อธิษฐาน ให้ถาดนั้นลอยขึ้นเหนือน้ำว่าถ้าข้าพเจ้าจะได้บรรลุเป็น โพธิญาณสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วนั้นขอให้ถาดทองคำนี้ทวนกระแส ทีนี้เมื่อถาดทองคำทวนกระแสตามคำอธิษฐานนั้นนั่นพระองค์จะมีความมั่นใจว่า โอปนยโกสามารถจะน้อมถาดทองคำได้ว่าธรรมดาการภาวนาปฏิบัตินั้นต้องทวนกระแส ไม่ต้องไปตามกระแส นี่ใจเราทั้งหมดนั้นที่มันเวียนว่ายตายเกิดในภพทั้งสามนั้นคือใจร่องรอยเวียนว่ายตายเกิดตามกระแส มันยังภพทั้งสามกามาภพรูปภพอรูปภพมันยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนั้นตลอดมา นี่พระองค์จะมีความมั่นใจมากที่ว่า เราในชาตินี้ชีวิตนี้เหมือนว่าเป็นชาติสุดท้าย และขณะการที่พระองค์ที่ได้เอาถาดทองคำไปลอยตามกระแสน้ำนั้น ถ้าดูเหตุการณ์ตามเหตุผลจริงๆแล้วเนี่ย ในตำราไม่บอกว่าเดือนไหน ไม่บอกฤดูกาลไหนก็ไม่บอก แต่ให้เราคาดการดูได้ว่าลักษณะน้ำหลากนั้นจะอยู่ในช่วงเดือน9เดือน10นั่นเอง เหมือนกับว่าพระพุทธเจ้าได้ถาดทองคำหรือเสี่ยงถาดทองคำอยู่ในช่วงฤดูน้ำหลาก หรือว่ากลาง9ในเดือน9เดือน10ในประมาณนั้น แต่พระพุทธเจ้าบรรลุธรรมเดือนพฤษภาเดือน6มันห่างกันเท่าไหร่กันทีนี้นับได้เลย ในตำราก็พูดอีกว่าเมื่อพระองค์เสี่ยงถาดทองคำได้แล้ว เมื่อเดินกลับมา ก็เห็นพราหมณ์ เอาหญ้ามาแล้วขอพราหมณ์หญ้า8 กำมือ มาปูลาดที่ใต้ต้นโพนั้น แล้วก็มานั่งภาวนาหรือคำอธิษฐานเหมือนกับ ที่ว่าถ้าข้าพเจ้าได้ไม่ได้บรรลุเป็นพระพุทธเจ้าในขณะนี้ในที่นั่งแห่งเดียวนี้ ถึงเลือดเนื้อเยื่อไข เส้นเอ็นต่างๆจะหลุดหลุยไปหรือผุพังไปก็ตาม ข้าพเจ้าจะไม่ลุกจากที่นี่เป็นเด็ดขาด อันนี้ในตำรา ว่าอย่างนั้น ดูแต่ว่าลักษณะเดียวกันนั้นเหมือนกับว่าพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้เดือน10นั่นเอง แต่มันไม่ตามเหตุผลไม่เป็นอย่างนั้น เหมือนกับว่าพระพุทธเจ้าได้เสี่ยงถาดทองคำแล้ว อันนี้ส่วนตัวจะพูดให้ฟังเป็นความเห็นส่วนตัวจะผิดหรือถูกนั้นให้ทุกคนพิจารณาเองกันแล้วกัน เมื่อพระองค์ลอยถาดทองคำนั้นเหมือนกับว่าเดือน9เดือน10ประมาณเดือน10นั่นเอง เมื่อ เสี่ยงแล้วพระองค์ก็ต้อง ปฏิบัติภาวนาอยู่ฝั่งโน้นฝั่งนางบ้านสุดสดาอยู่ฝั่งนั้นเอง ในช่วงนี้ฝั่งนั้นตั้งแต่เดือน10ไปก็เดือนเนี่ยเดือน10เดือน11เดือน12ผ่านไป นับเดือน1เดือน2เดือน3เดือน4เดือน5โน้นเนี่ยเดือน6น่ะจึงจะข้ามจากแม่น้ำนั้นมาอยู่ที่นี่ มีเหตุผลมาอย่างนี้ พระพุทธเจ้าว่าเดือน6เป็นเพน ในช่วงที่ดูจะว่ามีกี่เดือนหลังจากรับข้าวพระพุทธเจ้าจากนางสุตดาไปแล้วกี่เดือนนับได้เลย ตั้งแต่เดือน10ไป7 8 เดือน9 เดือนนู่นน่ะ จึงมาอยู่ที่นี่ ทีนี้ในช่วงนี้พระองค์ต้องภาวนาปฏิบัติ การศึกษาปฏิบัตินั้นที่เราได้ศึกษาว่า ลูกสาวพญามารที่มาบันดลบันดาลให้พระองค์เสียเวลาในการปฏิบัตินั้นว่านางราคะตัณหาอารดีที่ว่ามาเนี่ย เป็นลักษณะอย่างไรนั่นน่ะเราจะไม่เข้าใจส่วนนี้ ไม่ใช่ว่าจะมาทำละที่นี่แห่งเดียวนะ ตอนที่ว่าพระพุทธเจ้าว่า เมื่อพระองค์ เอาหญ้า8 กำมือมาวางลาดที่นี่แล้วเนี่ย มาอธิษฐานใจที่ว่า ถ้าข้าพเจ้าไม่ได้บรรลุเป็นพระพุทธเจ้าจะไม่รู้จักที่นี่เป็นเด็ดขาดลักษณะคำนี้อันนี้มันหมายความว่าอะไร อันนี้แหละเรียกว่าอาสวัคขยญาณเกิดขึ้นกับพระองค์แล้ว ถ้าตัวนี้ธรรมะตัวนี้ไม่เกิดขึ้นพระองค์จะไม่ตัดคำนี้เป็นเด็ดขาด นี่เป็นคำสุดท้ายของพระพุทธเจ้าหรือคำอย่างนี้มันมีทั่วไปบรรดาพระ Arahant แต่ท่านไม่พูดพระ Arahant ลักษณะเดียวกัน ตัวอย่างพระ Arahant เมื่อท่าน ถึงญาณตัวนี้ว่าอาสวัคขยญาณเกิดขึ้นกับผู้จะบรรลุเป็นพระ Arahant เมื่อไหร่ ความคิดความเห็นอย่างนี้เกิดขึ้นมีทุกองค์ทุกองค์ แต่ท่านไม่แสดงตัวนั้นเอง มันไปซ้ำรอยกับพระพุทธเจ้า นี่พระเจ้าจึงว่า ถึงวันนั้นแล้วขณะนั้นแล้วนะ จะนั่งที่ภาวนาปฏิบัตินั้นไปนั่นคือญาณอาสวัคขยญาณเกิดขึ้นกับพระองค์แล้ว จึงสามารถจะตรัสคำนี้ออกมาอย่างเด็ดเดี่ยวกล้าหาญ ที่มีคำถามว่า ถ้าพระองค์มีอาสวัคขยญาณเกิดขึ้นแล้วอย่างนี้ ถ้าพระองค์ไม่ประกาศคำนี้ออกมาล่ะ จะเป็นพระพุทธเจ้าได้ไหมเป็นได้ 100% เต็มเหมือนกัน เท่ากัน คุณค่าเท่ากัน ถึงพระองค์จะประกาศคำนี้ออกมาด้วยไม่ประกาศในถึงเวลาจุดนั้นแล้วจะมี คุณค่าเท่ากันคำนั้นเหมือนกับเรากินข้าว เรากินข้าวถึงเราจะไม่บ่นว่ากินข้าวกินข้าวมันก็อิ่มอยู่เหมือนกันนั่นแหละถึงจะบ่นด้วยกินด้วยก็อิ่มเหมือนกัน อันนี้จะในถึงเวลาวาระที่พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้แล้วต้องเป็นไปตามนั้นเรียกว่าอาสวะขยญาณย่อมเกิดขึ้นก่อน จะรู้ว่าเราเนี่ย รู้ว่าเราจะพ้นจากอาสวะกิเลสแล้วต้องรู้ชัดอย่างนั้น จึงสามารถตัดคำนี้ออกมา